ผู้ว่าหนองคายนำคณะตรวจพื้นที่ เตรียมรับนายกชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคออกพรรษา เมื่อเวลา 14 นาฬิกาวันที่ 9 ตุลาคม 2566 นายราชัน ซุ้นหั้วผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย นางสาวชนก จันทาทอง สส.หนองคาย เขต 2 พรรคเพื่อไทย นายแพทย์สรร สุนทรธนากุล นายกเทศมนตรีตำบลโพนพิสัย พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ตรวจพื้นที่จุดจัดงานเทศกาลออกพรรษาบั้งไฟพญานาค และประชุมหารือกำหนดกิจกรรมปรับเวลาให้เหมาะสม โดยเน้นไปที่จุดอำเภอโพนพิสัย ซึ่งมีพิธีบวงสรวง บูชาพญานาค และจุดริมโขงอำเภอรัตนวาปีจุดชมบั้งไฟพญานาค โดยในวันออกพรรษา 29 ตุลาคม 2566 นายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรีมีกำหนดการจะมาราชการที่ด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทย ลาวแห่งที่ 1 อำเภอเมืองหนองคายดูเรื่องเศรษฐกิจ การค้าการลงทุนการท่องเที่ยว จากนั้นจะร่วมกิจกรรมงานประเพณีออกพรรษาและชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคที่จังหวัดหนองคาย จังหวัดหนองคายได้กำหนดจัดงานเทศกาลออกพรรษาบั้งไฟพญานาค ระหว่างวันที่ 26 ตุลาคมถึง 1 พฤศจิกายน 2566 ในพื้นที่อำเภอเมืองหนองคาย อำเภอศรีเชียงใหม่ อำเภอโพนพิสัย อำเภอรัตนวาปี ซึ่งแต่ละอำเภอจะมีการจัดกิจกรรมที่หลากหลายเช่น พิธีบวงสรวงบูชาพญานาค การรอชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาค การประกวดธิดาพญานาค กิจกรรมถนนอาหารลานดนตรีการแข่งขันเรือในแม่น้ำโขง ซึ่งแต่ละปีจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวงานออกพรรษาบั้งไฟพญานาคในแต่ละพื้นที่ โดยเฉพาะในอำเภอโพนพิสัย และอำเภอรัตนวาปีเป็นจำนวนมาก สำหรับปีนี้จังหวัดหนองคายได้เตรียมการรองรับนักท่องเที่ยว ทั้งด้านสาธารณูปโภคสถานที่บริการที่พักร้านอาหาร การจัดการจราจร เพื่อการเป็นเจ้าบ้านที่ดีในการต้อนรับนักท่องเที่ยว